โอเคครับ แล้วรถ Fortuner TRD คันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าคันนี้จากที่ดูตอนติดตั้งไปแล้วครับว่าติดอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันครับ นี่ครับจอ Alpine 9 นิ้วตัวใหม่ครับ ตัวนี้น่าสนใจทีเดียวครับ รุ่น F309e ครับ แล้วก็มี sub box Kenwood ครับ ตัวนี้นี่ผมฟังตะกี้แล้วเนี่ยเบสใช้ได้เลยครับ แล้วที่สำคัญมี option น่าสนใจครับ แล้วก็ลำโพง Groundzero 3 Ohm ครับที่เรารีวิวกันไปหลายคันแล้วครับ ตัวนี้มาใหม่แล้วตอบโจทย์จริงๆนะครับ แล้วนี่ครับ Power Amp Groundzero รุ่น Mini 4 ครับทำมาเพื่อตอบโจทย์กับรถที่เป็น off road หรือ SUV แบบนี้ครับ เพราะมันเล็กนะครับ เทคโนโลยีใหม่ แล้วสามารถจะเก็บใต้เบาะได้เลยครับมาดูก่อนครับว่า sub box ครับเขาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ทำที่กันขาเหยียบตรงนี้ให้เรียบร้อยครับ เก็บ sub box เอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเบาะก็เก็บเข้ามาอย่างเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกข้างครับ ด้านนี้ครับ Power Amp Groundzero รุ่น Mini 4 ครับ เห็นไหมฮะเราเก็บงานสายเรียบร้อยครับ มีท่อหุ้มครับ แล้วก็ที่สำคัญมองภาพดูครับ มันเล็กมากครับ แล้วมันก็เก็บใต้เบาะได้สบายเลยครับนะครับ แล้วนี่ครับลำโพง Groundzero 3 Ohm ครับ ด้านหลังเป็นแยกชิ้นนะครับ tweeter เราก็ฝังไว้แบบนี้นะครับ เรียบร้อยลงตัวครับ เดี๋ยวเข้าไปฟังกันในรถดีกว่าครับ โอเคครับ แล้วผมก็เข้ามาอยู่ในรถคันนี้ครับ นี่ครับหน้าจอ 9 นิ้วครับ Alpine เต็มๆเลยครับ แบบนี้ครับในรถ Fortuner นะครับ โอเคเงาอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าที่ผมเห็นนี่ภาพคมชัดกริบครับนะครับ แล้วลำโพงคู่หน้านะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็น Fortuner TRD ครับลำโพงทุกอย่างก็จะซ่อนเข้าช่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราต้องบอกได้เลยว่าถ้าใครที่ใช้ Fortuner อยู่นะครับ อยากให้ตามดูรีวิวนี้จริงๆครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ทั้งภาพและเสียงครับ แล้วใครที่ชอบแบรนด์ระดับ High End นะครับ ตัวนี้นะครับ น่าสนใจครับ แล้วที่สำคัญครับ ผมว่าไม่แพงครับชุดนี้นะครับอ่ะเรามาฟังกันก่อนครับ เพลงครับ หลังจากที่จูนแล้วนะครับ นี่ครับมาฟังเพลงครับ นี่ครับ จอ Alpine 9 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็คือจอใหญ่ครับ แล้วก็ลูกเล่นการปรับเสียงครับ ถือว่าครบทีเดียวครับ เห็นไหมบรรยากาศของห้องจัดเลี้ยงนะครับ เสียงเปียโน เสียงคนพูด background ด้านหลัง เพลงนี้มันจะฟ้องเลยครับว่าจูนออกมาดีหรือเปล่านะครับ นี่ครับ
朋友，越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。
แล้วผมจะให้ดูครับว่าตัวนี้นะฮะลูกเล่น
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
นี่ครับ เขามีระบบ Time Alignment เรียบร้อยนะครับ
窗外车水马龙，
เราได้ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เป็น Fortuner รุ่นนี้ครับ
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
ลอก Time Alignment ผมไปได้เลยครับ อันนี้ครับ
当然，
เข้าช่องเดิมนี่เสียงดีแน่นอนครับแบบนี้
寂寞并不代表空虚。
ปรับตำแหน่งคนนั่งได้เลยครับรวมถึงการปรับ
在某些时候，
EQ ครับ
避免不了的寂寞，
แต่นี้ขึ้นอยู่กับลำโพงด้วยนะครับ
可以让自己赤裸裸的面对自己。
บันทึกได้อีก3แบบครับ
想一想，
นะฮะนักร้อง
我曾经获得了什么，
ฟังดีมากครับ
失去了什么，正在追求什么。而答案，往往是在朋友来了之后，
มาฟังเพลงที่เป็นเบสครับเพลงนี้ฮะ
在开怀畅叙之间，浮印的更清。
นี่ครับ ที่น่าสนใจมากคือ sub box Kenwood รุ่นนี้ครับ เบสในรถคันนี้นี่ฟังแล้วเหลือเฟือครับ เรียกว่าแทบไม่ต้องตีตู้10นิ้วเลยครับ แล้วไฮไลท์ของเขาครับคือตัวนี้ฮะ ผมให้ดูครับ นี่ครับ ผมยังไม่ติดตั้งเข้าไปครับ แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถจะเพิ่มลดเบสได้ฮะ นี่ครับเราปิดเบสได้เลยเห็นไหม เหลือแต่ mid bass ละ เพิ่มเบสได้ หนักขึ้นเลยครับ ผมขอรีเพลงนี้ใหม่นะครับ นอกจากปริมาณเบสแล้วนะครับ อันนี้ครับ ความกระชับนะครับ ปรับความถี่ได้ เห็นไหมให้เบสแข็ง เบสนุ่มนะครับ ปรับเฟสได้อีกครับ และที่สำคัญครับ มีแสงไฟสีฟ้าสวยงามด้วยครับ ถือว่า bass box Kenwood ตัวนี้นี่ทำมา ตอบโจทย์รถที่ไม่ต้องการเกะกะซับซ้อนวันนี้เลยครับ แล้วลองฟังเบสดูครับ อีกทีครับ เหลือเฟือครับ ฟังแล้ว หนักลึกใช้ได้เลย นี่ฮะ ลองอีกสักเพลงนะครับ ผมให้ดูครับ อีกเพลงหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมฮะ เหลือเฟือ สำหรับคนที่ใช้รถแบบนี้อยู่ครับ ฟังในรถ ผมว่า แทบจะเกินเลยครับ เหลือเฟือแล้วล้
Well, you done done me and you bet I felt it.
นแบบ เขาเรียกว่าเผื่อ เข้าชาวบ้าน ข้างนอกได้เลยครับ
I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks.
นี่ครับ ฟังเบาๆครับ
Now I'm trying to get
ก็ใช้ได้ครับตัวนี้ แล้วนอกจากนี้ครับ คันนี้เนี่ยนะครับ ยังเล่นไฟล์หนังได้ด้วย นี่ครับ ก็ถือว่าทำมาตอบโจทย์เลยครับ ภาพและเสียงตอนนี้นะครับ แล้วไฮไลท์ที่สำคัญครับ ผมจะให้ดูครับคันนี้ครับ นี่ครับ ผมเอามือถือครับ เสียบสายครับ Apple ครับ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะเสียบสายนะครับ เดี๋ยวให้ดูกัน นี่ครับ ก็หลังจาก เสียบ iPhone แล้วนะครับ แบบนี้ครับ ผมโชว์มาให้ดูครับ เสียบจาก USB แบบนี้ครับ ระบบก็จะมี Apple CarPlay ขึ้นมาเลยครับ แล้วเราก็ทัชสกรีนครับ นะครับ ระบบก็จะกลายเป็น Apple CarPlay แบบนี้เลยครับ ลูกเล่นครบหมดครับ จะฟังเพลงหรือจะเลือก Siri ครับ อย่างนี้ครับ สั่งงานได้เลย โทรหา เอาใหม่ครับ นึกไม่ออกว่าเอาใครดี โทรหาน้องอีฟ นี่ครับ อ๋อโอเค พอดีโทรศัพท์ตัวนี้ไม่ได้มี สัญญาณเน็ตครับ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดปกติเรามีสัญญาณเน็ตนะครับ มันก็ใช้ Siri ตามปกติครับ หรือ จะฟังเพลงครับ นะครับ หรือว่าที่สำคัญครับ Map ครับ Apple Map นะครับ ขึ้นมาเลยแบบนี้ครับ ก็ใครที่เป็นคอที่ใช้ iPhone ครับ แล้วต้องการ Apple CarPlay ครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์จริงๆครับ Alpine รุ่นใหม่ตัวนี้ครับ 9 นิ้วครับ แล้วก็ยังมีไฮไลท์อันครับ ก็คือกล้องบันทึก แล้วก็กล้อง 360 องศาแบบ HD ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ นี่ครับ กล้อง 360 ทำงานแบบนี้เลยครับ เราเลี้ยวซ้าย เห็นไหมขึ้นมาด้านซ้ายเลย เลี้ยวขวา มาด้านขวาเลยครับ แล้วเราจะถอยหลังครับ เข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นด้านหลังเลยครับ กลับมาที่เดิมพบก็เป็นหน้าให้ดูครับ แล้วเราสามารถขณะหน้าเราสามารถจะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเห็นบรรยากาศรอบคันเลยครับ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้ารถคันนี้นะครับตราบใดที่ยังไม่โดนเส้นเหล่านี้นะครับ จะไม่วันชนเด็ดขาดครับ รวมถึงยังมีระบบบันทึกด้วยนะครับ 4 จุดครับ เห็นไหมมันขึ้น record อยู่ครับ นี่คือความล้ำๆสุดยอดครับของกล้อง 360 ตัวนี้ครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ ดูหนังได้ฟังเพลงเพราะครับ Alpine ตัวนี้ครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ ใครที่ใช้ Fortuner รุ่นนี้อยู่ครับ ผมมองว่า system นี้เป็น system ที่แนะนำเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจอ Alpine ครับ แล้วก็ชุด แบบไม่ซับซ้อนครับ แต่เสียงดีจริงๆครับลำโพง Groundzero Power Amp ครับ บวกกับ Sub Box รุ่นใหม่ของ Kenwood ตัวนี้ครับ นะครับ แล้วกล้อง 360 องศาด้วยครับ ก็ใครที่ใช้รถ Fortuner รุ่นนี้นะครับ ก็สอบถามมาได้ครับ ถ้าใครสงสัยครับ แล้วต้องการข้อมูลเพิ่มเติมครับ มาได้เลยครับที่ MIRAGEAUDIO นะครับ หรือโทรมาก็ได้ครับที่เบอร์ครับ 085-417-4444 ครับ โอเค วันนี้ผมขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ แต่เห็นไหมครับว่านี่ครับบันทึก 4 จุดให้เห็นเลยครับว่าตอนนี้แต่ละจุดเป็นไงบ้างครับ โอเคครับ ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ